สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 27 สิงหาเนาะครับเนาะ วันนี้ก็มาดูน้ำแม่วังนะครับ เยอะขนาดเลยครับ น้ำท่วมน้ำมาเยอะขนาดครับ น้ำท่วมจะท่วมหมู่บ้านแล้วครับ นี่ครับ น้ำแม่วัง นี่ครับ เยอะขนาด แต่น้ำตังเหนือมายังบ่หมดนะครับ น้ำจะมาอีกเรื่อยๆ ครับ บรรยากาศเนาะ ฝนกำลังมืดมาแล้วครับ